สวัสดีค่ะ เอ๊ะแล้วหนึ่ง ขวัญฤทัยโดนจับผิดหลังมีสิ่งที่หายไป โดนจับตาตั้งแต่ยังไม่ออนแอร์เลยค่ะสำหรับละครชุดดวงใจเทวพรหมตอนขวัญฤทัยทางช่องสาม นำแสดงโดยไมกี้ไม้ปณิธาน และยดานรินยา ซึ่งเป็นเรื่องราวภาคต่อของลูกชายหม่อมราชวงศ์พุทธิพัฒน์กับกองแก้ว และลูกสาวของหม่อมหลวงมารตี กับนายพลพินิจโดยหลังจากที่ปล่อยตัวอย่างออกมาให้ชมกันแล้ว ก็ทำแฟนๆตั้งคำถามเลยว่าทำไมมาลาตีที่รับบทโดยอ๋อมสกาวใจ ในภาคนี้ถึงหน้าสวย ไม่มีรอยแผลเป็นจากน้ำกรด ที่ภาคก่อนหน้านี้ มีการจะสาดน้ำกรดใส่กรองแก้ว แต่พลาดท่าโดนตัวเอง จนทำให้หน้าเสียโฉม ทำไมหน้าของมาลาตีถึงไม่มีรอยแผลเป็นในเรื่อง เมื่อโดนสาดน้ำกรดไปแล้ว เป็นไปได้ไหมที่มาลาตีจะบินไปทำหน้าที่ต่างประเทศในยุคนั้น มันมีหมอศัลยกรรมเก่งๆ ขนาดที่สามารถทำให้หน้าที่ถูกน้ำกรดกลายเป็นหน้าปกติได้เลยไหม งานนี้ก็ทำหลายคนจับตาเลยว่าในละครจะเฉลยปมนี้ยังไง เอาเป็นว่าเรื่องนี้ก็คงต้องรอคำตอบพร้อมกันหลังออนแอร์แล้วค่ะ แฟนๆที่อยากรู้ก็อย่าลืมติดตามดวงใจเทวพรหมตอนขวัญฤทัยในวันที่ สิบสอง เมษายนนี้กันได้เลย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ